ตามประสาแม่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ตามชื่อคลิปเลยว่าเราจะมารีวิวนี่ ตัว BREAKER นะคะที่มีพี่ต้า PARADOX นะคะ เป็นคนออกแบบรุ่นนี้ขึ้นมา ซึ่งจะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ PARADOX อะเขาเคยมีก่อนหน้านี้มารุ่นหนึ่งแล้ว แต่ว่ารุ่นนั้นอะพูดเลยว่าจองไม่ทัน ขนาดว่าจองตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดเลยนะคะ ก็ยังไม่ทัน พอมารุ่นนี้ก็เลยคิดว่าต้องจองให้ทันให้ได้นะคะ แต่ว่าคู่นี้เขาน่าจะผลิตออกมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างที่จะพอกับความต้องการแฟนๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละ มี2สี มีสีดำลายขาว แล้วก็มีสีขาวลายแดงนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีดำลายขาวนะคะ จริงๆแล้วว่าเราต้องการที่จะซื้อ2คู่2สีเลย แต่ด้วยความที่ว่า เราอยากจะเอามาเราก็เหมือนทดลองใส่ก่อนว่ามันไซส์มันพอดีกับเท้าเราหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องของ รองเท้าผ้าใบอะเนาะ มันก็ต้องแบบลองอะ รองเท้าอะทุกอย่างอะมันก็ต้องลองก่อนใช่ไหม เพราะว่าบางยี่ห้ออย่างเท้าจริงเราอะมัน37 เราใส่ทั่วๆไป ถ้ารองเท้าผ้าใบทั่วๆไปก็จะใส่มา38 แต่ถ้าเป็นอย่าง Converse อย่างเงี้ย เราไม่สามารถใส่38 ได้ เราต้องกระโดดไปแบบ39 อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะใส่ได้แล้วก็สบายเท้าอะไรเงี้ย คู่นี้ก็เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราอะจะเป็นคนที่ชอบแล้วก็คลั่งพี่ต้าแล้วก็วง PARADOX มากๆนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่วู่วาม อยากได้มาแล้วก็แบบเฮ้ยให้มัน ได้ใส่อะ คือไม่เก็บอย่างเดียวนะ ขอใช้ด้วยขอใส่ด้วย ก็เลยสั่งมาคู่หนึ่งก่อน เพราะอะไรรู้ไหม ทาง BREAKER เนี่ยเขาส่งฟรีให้ด้วย ต้องบอกก่อนว่ารองเท้าคู่นี้ราคา 890 บาทนะคะ แล้วเขาก็ส่งฟรีให้ ฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าสั่งมาทีเดียว2คู่เลยอะไรเงี้ย ก็สั่งมาแล้วก็ลองก่อนก็ได้เนาะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอะเราอะถ่ายคลิปไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน เป็นคลิปที่แบบว่าได้พัสดุมาแล้วปุ๊บ แล้วเราก็มาเหมือน unbox ให้พร้อมๆกับทุกคน คืออยากแบบเห็น reaction ตัวเองว่าแบบจะมีความตื่นเต้นความอะไรอย่างเงี้ยขนาดไหน แต่ปรากฏว่าพอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เอาไปลงกำลังที่จะตัดต่อง่ายๆ แล้วก็เช็คเหมือนเช็ค footage ดูอะ กลายเป็นว่าพูดอะไรวะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องแบบด้วยความที่เราอะบ้า PARADOX มากเว้ย มันก็จะแบบมีความตื่นเต้นความอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เราพูดไม่รู้เรื่องก็เลยคิดว่า โอ้ยถ้าสมมติว่าเอาคลิปนั้นออกไปคิดว่าคนเขาจะซื้อตามไหมอะไรแบบนี้ก็เลยแบบมาถ่ายใหม่ดีกว่าวันนี้เนาะจากที่เราบอกไปเมื่อกี้เราเนี่ยเห็นข้างในแล้วฉะนั้นความตื่นเต้นลดลงแล้วแต่ว่าต่อไปนี้เราจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูรีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าตัว Breaker ที่พี่ต้า Paradox นะคะเป็นคนออกแบบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงสมควรแก่การซื้อหรือเปล่านะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเขาจะมีป้ายแท็กอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ ตอนแรกนะคะที่เขามาเขาจะยังไม่ได้ร้อยเชือกให้เรานะคะ เราจะบอกว่าเชือกเขามีให้ถึง2สีเลย สีขาวที่เขาร้อยมาแค่2รูนะคะ แล้วก็มีสีดำให้เป็นเอาไว้เปลี่ยน แต่ว่าเราเนี่ยความรู้สึกว่าถ้าเอาสีดำร้อยไปเลยเนี่ยมันจะดูกลืนไปนิดนึง มันจะเหมือนแบบ feel แบบรองเท้านักเรียนอะไรแบบนี้ปะรองเท้านักเรียนผู้ชายสีดำอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าทำสีขาวมันน่าจะสวยกว่าเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบเลย จะบอกว่าความรู้สึกแรกนะที่ได้มาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรองเท้าที่เท่ดี แล้วก็น่าจะใส่ได้เรื่อยๆ คือเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้ฉูดฉาดเกินไป แล้วก็ไม่ได้เรียบจนเกินไปนะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นชื่อของพี่ตานะคะ รวมๆมันจะเป็นเหมือนสายฟ้า แต่ว่าจะมีแบบ TATA อย่างนี้อยู่นะ เป็นไงล่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีตัวหนังนะคะที่เย็บไป แล้วก็เนี่ยแหละเป็นรูปสายฟ้า TATA นะคะ ข้างฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน นี่มี2ฝั่งเลย ก็ด้านหลังจะเขียนว่า Dog Face นะคะ นี่แล้วคะมันจะมีข้างเดียว ข้างนี้จะไม่ได้มีคำว่าคอนเสิร์ต แต่ว่าก็มีข้างหลังก็เป็นคำว่า Dog Face เหมือนกัน ตรงลิ้นมันนะก็จะมีคำว่า Breaker อยู่ นี่ ที่ชอบมากๆเลยนะของรองเท้าคู่นี้คืออะไรรู้ปะ นี่ คือสีมันแบบ สีมันดีมากอะ สีสวยมาก ในเรื่องของ น้ำหนักเนี่ยจะบอกว่าน้ำหนักมันดีมากเลยนะ มันไม่ได้เบาถึงขนาดโอ้เบามากเลย แต่มันก็ไม่ได้หนัก คือน้ำหนักแบบกำลังดี วัสดุนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า นะ เป็นผ้า แต่อาจจะมีความยับยับอะไรนิดนึงอ่ะ มันไม่ใช่หนังนะคะ มันเป็นผ้า แต่ว่าตรงเนี้ยที่เป็นสายฟ้ามันเป็นหนัง แล้วก็จะมียางตรงนี้ แล้วจะบอกว่าพื้นเขาว่ามันหนึบมาก จากที่เมื่อวานอ่ะลองใส่เดินในบ้านนะแบบโคตรหนึบเลยอ่ะอ๋อไม่เคยใส่รองเท้าของ Breaker เลย ก็เลยไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นๆที่แบบว่าเป็นรุ่นทั่วๆไปรองเท้าพละรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบหนึบขนาดนี้หรือเปล่า แต่เนี่ยถือว่าหนึบแล้วก็เกาะพื้นมาก คือเดินไปถ้าสะดุดนี่ก็คือแบบเสียงแบบเอียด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 เลยนะ ด้านในพื้นรองเท้านะคะ จะเป็นสีแดง แล้วก็มี โลโก้สายฟ้าอยู่ เหมือนกัน แล้วมาพูดถึงรูปทรงนะคะ รูปทรงมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า เราว่ามันเหมาะกับยุคสมัยนี้นะ คือมันเป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าแบบรองเท้า street ถ้าให้เราคิดนะโดยส่วนตัวมันเหมือนรองเท้าที่สามารถใช้เล่นพวกสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้ได้เลยอะเพราะว่าพื้นมันเรียบมันราบใช่ไหม แล้วก็มีความหนึบเกาะ นะ ก็คือแบบโอเคมากเลย แล้วก็ข้างๆเนี่ยรอบตรงเนี้ย มัน support เท้าได้ดีมากเลย ก็คือเมื่อวานที่เราลองใส่เรารู้สึกว่าใส่เข้าไปแล้วมันสบาย แล้วก็นิ่ม นิ่มแต่ไม่ได้แบบนิ่มแบบหนาๆ นิ่มๆอะไรขนาดนั้น คือมันไม่หนา แต่ว่ามันนิ่มค่อนข้างสบายเท้า อย่างปกติรองเท้าผ้าใบ ตรงเนี้ยมันจะแข็งใช่ไหม แล้วเวลาเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะ โห จะขูดตรงส้นเท้าอ่ะ ไม่ใช่ส้นเท้าเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้อเท้าอ่ะ มันจะขูดจนแบบเจ็บจนแดงไปหมด แต่ว่ารุ่นเนี้ย เขาทำมาแบบ support ดีมากเลยอะแต่ว่าอาจจะตินิดนึงในเรื่องของความเนี้ยบ ไม่ได้เป็นคนคลั่งแล้วก็อวยอย่างเดียวนะ อันข้อติเราก็มีเหมือนกัน เรารู้สึกว่าตรงขอบขอบตรงเนี่ย มันเป็นขุยขุยยังรู้สึกว่ามันตัดมาไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ ช่วงเนี้ยนะ คือเย็บมันเหมือนจะตกออกไปอยู่แล้วอะเนี่ยเห็นไหมว่า ถ้ามองดีๆอะตรงรองเท้าที่เป็นพื้นสีดำๆมันจะเลอะไอ้พวกขุยขุยของหนังตัวเนี้ย เต็มไปหมดเลยนะ นี่คือปัดออกแล้วนะ เห็นไหมว่ามันเป็นขุยขุย เต็มไปหมดเลย เหมือนตัดหนังไม่ค่อยคมด้วยอะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึง เพราะว่าพอมันตกลงมาอยู่ในรองเท้าแล้วมันเห็นชัดอะว่ามันเป็นแบบขุยขุยขาวๆอะไรเงี้ย ก็เป็นเนี่ยประมาณนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อติเล็กๆ แต่ก็เข้าใจในราคา 890 บาท มันก็อาจจะแบบความเนียบก็อาจจะได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าโดยรวมแบบไม่ได้มานั่งจดนั่งจ้องอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันก็เป็นรองเท้าที่สวยงาม แล้วก็ใส่ได้แบบเท่ๆทุกวันเลยอะใครที่อยากจะสั่งนะคะ สามารถไปสั่งได้เลยนะคะ ที่เพจของ BREAKER นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็ สำหรับเราเราก็คิดว่าโอเคไซส์เนี้ยมันโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปสั่งสีขาวลายแดงอีกคู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชอบใส่ได้สบายๆ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่ก็เอาเก็บแบบไว้ในคอลเลกชันของเรา เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะพาไปดูคอลเลกชันที่เก็บรวบรวมของของ Paradox ส่วนหนึ่งนะคะ ที่สามารถจะเอามาบ้านนี้ได้ เราเก็บใส่ตู้ไว้มีแบบชั้นเล็กๆ คือไม่ได้มีของเยอะแยะนะ แต่ว่าเหมือนชอบ ถ้าชอบอะไรเราก็จะซื้อ คือเราอะไม่ได้ซื้อทุกอย่างที่แบบว่า Paradox มีอย่างสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อสะสมอะไรขนาดนั้น จริงๆเราเพิ่งมาแบบเริ่มสะสมจริงๆจังๆก็คือช่วงที่แบบว่าเราทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะอวดนิดนึงค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อนี่ เสื้อ Tatastudio นะคะ มีลายเซ็นของพี่ต้าด้วย เดี๋ยวจะให้ดูอวดซะหน่อย นี่ นี่นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเสื้อตัวนี้ตั้งแต่ได้มาก็คือยังไม่ได้ซักเลย เพราะว่ากลัวว่าไอ้ที่เซ็นไว้เนี่ยมันจะแบบหลุดอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือใส่แค่แบบอย่างเงี้ยแหละ ใส่นิดๆหน่อยๆใส่อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่ใส่มาถ่ายคลิปนะ เพราะว่าอยากจะแบบให้มีอะไรที่มันดูเข้ากับ Paradox นิดนึงแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอยากโชว์มากเลย ยังอยู่หรือเปล่า นี่นะคะทุกคนเป็นอะไรที่แบบอยาก present มากเลย อันนี้คือแมสนะคะ แมสปิดปาก นี่ เป็นลายที่เราเอง <laughs> ด้วยความที่เราคลั่ง Paradox ใช่ไหม เราก็อยากมีอะไรแบบว่าตอบแทนให้พี่ๆเขาแบบว่าที่แบบว่ามอบความสุขให้กับเราแบบเนี้ย ก็เลยวาดออกแบบทุกอย่างระบายสีนั่นนี่นี่นั่นทุกอย่างเลยทำเองแล้วก็เย็บเองด้วย เย็บขึ้นมานะคะ สั่งปริ้นผ้าแล้วก็เย็บมาเป็นแมสแบบนี้ ก็จะมีแบบ ลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห่วงยาง ลูกบอล ผักบุ้ง กระทะ กระป๋องแก๊สที่พ่นไฟ อะไรแบบเนี้ยเอเลี่ยนต่างๆ เป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนเป็น symbolic ของ Paradox เนาะในการเล่นคอนเสิร์ต เนี่ย แล้วก็ทำขึ้นมา แล้วก็คือส่งไปให้ทางวงนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าใส่หรือเปล่า แต่ว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นแมสที่ทุกคนเห็นแล้วน่าจะแบบ เอ๊ะ Paradox หรือเปล่านะ อะไรแบบเนี้ย นี่ แล้วสีนะคะที่ตั้งใจคือต้องการให้มันออกมาเป็นเหมือนตัวกางเกงในที่เป็นของคอนเสิร์ตใหญ่ คอนเสิร์ตผงาดงามคำโลกอะนะคะ แต่ว่าพอมันออกมาแล้วมันก็เหลื่อมๆมา มันก็ไม่เหมือนอะเพราะว่าเราวาดใน iPad ด้วยสีด้วยอะไรต่างๆ มันอาจจะแบบมันไม่เหมือนด้วยลงพิมพ์สีของเขาอะไรอย่างเงี้ย โอ้เยอะแยะนะคะ ปัจจัยมันเยอะเนาะ สีมันก็จะเลยจะเหลื่อมๆกันนิดนึง ก็เป็นสิ่งที่เป็นความบ้าความคลั่งนอกจากรอยสักแล้ว ก็ยังมีอันเนี้ยแหละที่เราแบบ ทำขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเนาะ นี่ แต่ว่าเราไม่ได้ขายนะ คือเราทำเพื่อที่จะแบบว่า ให้พี่ๆในวง แล้วก็ให้กับแฟนคลับที่ เรารู้จักอะไรแบบเนี้ย ก็ตอนนี้นะคะ ก็คือเล่าจนคอแห้งไปหมดแล้วนะ แล้วก็บางทีงงๆด้วย เพราะว่าเมื่อวานน่ะเราก็พูดไปเยอะมาก แล้ววันนี้ก็กลับมาถ่ายคลิปอีก ก็เลยแบบเฮ้ย พูดไปหรือยังวะอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นว่าน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ ใครที่อยากจะให้มาพูดอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปพาไปดูของสะสมของเราที่เกี่ยวกับ Paradox นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ายังไม่ครบทุกอย่าง เพราะว่าบางอย่างก็ยังอยู่ที่แบบที่บ้านเดิมอยู่นะคะ ก็ยังแบบเหมือนไม่ได้เอามาด้วย ก็จะเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะ โชว์เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นแบบว่าเผื่อจะได้ป้ายยาให้ทุกคนได้ เข้ามาเป็นสมาชิกแฟนคลับ Paradox ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย คลิปนี้ไม่รู้จะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่า เพราะว่าเข้าใจแหละว่า Paradox มันก็อาจจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอยากจะให้ลองเข้าไปดูเข้าไปเสพผลงานสักนิดนึงนะคะ ช่วยกัน support แล้วก็ของของพี่ต้าอะไรที่เขาพี่ต้าพี่สองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีผลิตของออกมาให้เราได้แบบซื้อได้จับจ่ายกันอยู่ตลอด ก็ใครอยากสนับสนุนนะคะ ก็ลองไปติดตามใน Facebook ช่องทางต่างๆของ Paradox คือมีหลายช่องทางมากๆนะคะ เพจของเขาก็มีหลายเพจมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะเท่าที่เราจำได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย